เราได้มีการประชุมทุกวันนะครับสิ่งแรกที่จำเป็นก็คือเรื่องการข่าว นะครับการข่าวการเจรจาการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ที่ ชุมนุมซึ่งต้องปฏิบัติตามกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็การ ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงแล้วก็การใช้รถใช้ถนนนะครับ และสิ่งสำคัญที่ผมเน้นย้ำไปในการประชุม กับ ทุกหน่วยงานนั่นก็คือเมื่อกี้ก็พูดครับว่า เรามีความห่วงใยครับแล้วก็เราต้องถือเป็นข้อสันนิษฐานไว้ว่าอาจจะมีบุคคลที่ประสงค์ร้ายแล้วจะเป็นมือที่สามอาจจะก่อเหตุอะไรหรือไม่จึงต้องใช้การข่าวแล้วก็การวางกำลัง ทั้ง วงในวงกลางวงนอกนะครับรวมทั้งให้กับทางตำรวจภูธรภาคต่างๆได้สืบสวน หาข่าวจากการข่าวที่เราได้รับนะครับเพื่อไป เตรียมความพร้อมด้านกำลังคนกำลัง อุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งเราก็วางเรื่องความปลอดภัย ของผู้ชุมนุมของพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อื่นใดครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเกณฑ์คนหรือว่าเรื่องของมีการว่าจ้างคนให้มาในวันที่ 28 เนี่ย ตรงนี้การข่าวเราพบอะไรมีอะไร
ขณะนี้ยังไม่ได้มีการข่าวอันนี้นะครับเพียงแต่ว่า มีการออกทางออนไลน์แล้วก็ประกาศออกมาว่าจะมีการ เชิญชวนรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ดังนั้นใน พี่น้องที่ อยู่ที่อื่นนะครับถ้าหากได้รับการเชิญชวนจะมาเนี่ยนะครับเราก็ อยากจะบอกผ่านพี่น้องสื่อมวลชนครับว่า อะไรก็ตามครับที่เป็นสิทธิโดยชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญ ตำรวจก็เข้าใจครับแต่ในการปฏิบัติหรือชุมนุมต่างๆเนี่ยก็มีกฎหมายรองรับเช่นกัน ดังนั้นผมคิดว่าต่างคนต่างให้ความร่วมมือกันความสงบเรียบร้อยก็จะเกิดขึ้นนะครับ เราเองเข้าใจดีในเรื่องของความรักชาตินะครับแล้วก็พร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับ ทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็พี่น้องประชาชนขณะนี้ก็ยังไม่มีการข่าวอะไรที่เป็นการเคลื่อนย้ายมวลชนอะไรทั้งนั้นนะครับแต่เราได้มีการติดตามสถานการณ์ทุกวันครับทุกวัน ถ้ามีนะครับเราก็คงต้องมีการทำความเข้าใจกันนะครับในเรื่องของ การเดินทางการมาร่วมนะครับที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ
มีการประเมินตัวเลขไหมคะว่ามากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้ยัง ไม่ชัดเจนในเรื่องตัวเลขครับก็เพิ่งเป็นวันจันทร์นะครับก็อาจจะมีการข่าวการประมาณการวิเคราะห์ก็น่าจะวันพุธพฤหัสประมาณนี้อาจจะทราบได้เพื่อที่เราจะได้จัดกำลังพล แล้วก็จัดแผนปฏิบัติแผนเผชิญเหตุให้พร้อมไว้ครับ
แล้วความเคลื่อนไหวในต่างจังหวัดนี้มีเข้ามาบ้างไหมคะว่าจะมีการ รวมตัวหรืออะไรยังไงคะ
เป็นการที่มีข่าวออกมาครับแต่ว่าเราเองก็ยังไม่ได้รับความชัดเจนอะไรนะครับ
อืม
มีการขออนุญาตถูกต้อง กับตำรวจไหมฮะการ
มีการประสานงานครับแล้วก็ให้ขออนุญาตที่ถูกต้องครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
เท่าที่ทราบคือตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม 4 โมงเย็นหรือ 3 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มขอ 5 ชั่วโมงนะครับเท่าที่ทราบครับ
จะมีการเคลื่อนขบวนหรือว่าดาวกระจายไปจุดอื่นไหมคะ
ตอนนี้มีจุดเดียวครับคือที่อนุสาวรีย์ชัยครับ
มีแผนบล็อกเส้นทางต่างๆ ไม่ให้เข้า สถานที่สำคัญบ้างไหมครับ
อะไรที่เป็นเขตห้ามครับได้มีการบอกพูดคุยแล้วว่าเราขอความร่วมมือครับแล้วก็ผมบอกแล้วว่าเราเข้าใจในสถานการณ์แล้วก็ความหวังดีของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับแต่ตำรวจคือผู้รักษากฎหมาย แล้วก็สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากคือสิทธิตามรัฐธรรมนูญ แต่ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมาย แล้วก็ต้องไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนที่สัญจรไปมาใช้รถใช้ถนนและอยู่ข้างเคียงนะครับ แล้วเราก็มีความห่วงใยในเรื่องความปลอดภัยที่เกิดกับกลุ่มผู้ชุมนุมเองด้วยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พูดคุยกัน ในจุดที่เป็นไปตามที่เราคิดว่าอนุญาตได้เท่านี้พื้นที่ตรงนี้ไม่ควรที่จะ ล่วงล้ำไปก็คุยกันบ้างพอสมควรครับตอนนี้ยังไม่มี ข่าวว่าจะปักหลักค้างคืนครับ
เรามีวิธีการป้องกันในเรื่องของกลุ่มมือที่สามที่จะเข้ามายังไงบ้างคะในส่วนของตำรวจค่ะว่าจะไปช่วย
การข่าวครับ การหนึ่งการข่าวนะครับสองแจ้งเตือนไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับตามเส้นทางที่เราได้วางแผนไว้แล้วก็นครบาลเนี่ยผมย้ำว่าจะต้องกำหนดพื้นที่ออกเป็น3ชั้น
ในเรื่องของการ
ชั้นกลาง ชั้นในชั้นกลางและชั้นนอกนะครับซึ่งจะต้องวางกำลังแล้วก็ เหมือนบล็อกพื้นที่ไว้อีกทีหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนอกเหนือจากส่วนของภาค127ที่มีเขตพื้นที่ต่อเนื่องกันครับ
ดูแล้วครั้งนี้มันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากนี้ไปดูแล้วมันจะมีระยะยาวตำรวจได้เตรียมตัวนี้ไหมบ้างไหม
ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับเป็นข้อสันนิษฐานที่เราต้องประเมินสถานการณ์ณวันที่ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องแผนปฏิบัติหรือแผนเผชิญเหตุเนี่ย เรามีอยู่แล้วครับที่เราจะ ดูว่าวันนั้นเราจะประเมินสถานการณ์อย่างไร แล้ววันต่อไปจาก 29 เป็นต้นไปนั้นเราจะ ปรับเปลี่ยนแผนเราอย่างไงเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็อย่างที่เรียนนะครับว่า ผมว่าทุกคนรักประเทศแล้วก็ทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายอะไรนะครับ การแสดงออกซึ่ง สัญลักษณ์สิทธิตามรัฐธรรมนูญโดยชอบสามารถทำได้แต่ว่าผมเองก็อยากขอความร่วมมือผ่านสื่อมวลชนไปว่าขอให้อยู่ในกรอบที่เราปฏิบัติกันตามกฎหมายทั้งสองฝ่ายนะครับก็จะทำให้ทุกคนก็สบายใจด้วยครับ
ท่านครับ
ตกลงค่ะอย่างม็อบครั้งนี้เหมือน
ยังอยู่ในระดับที่เราสามารถจะปฏิบัติได้เบื้องต้นก่อนครับท่าน ในระดับสูงขึ้นไปนั้นยังไม่มีข่าวสารอะไรที่เราจะใช้ถึงขนาดนั้น
ท่านครับในส่วนของภาคประชาชนเองก็เตรียมที่จะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครวันที่
เอ้ย
28 นี้นะครับ แล้วก็คาดการณ์กันไหมครับว่าการชุมนุมนั้นจะยืดเยื้อไปในวันถัดๆไปด้วยนะครับ
ก็ต้องวิเคราะห์และประเมินกัน ในช่วงใกล้ๆจะบอกว่าวันนั้นเราประเมินเลยก็คงต้องวิเคราะห์กันก่อนครับซึ่งตอนนี้ผมให้มีการประชุมทุกวันนะครับแล้ว ก็จะดู อีกจากนี้ไป อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเราต้องประเมินสถานการณ์ครับ แต่เรามีแผนปฏิบัติที่รองรับอยู่แล้ว
ถ้าการชุมนุมยืดเยื้อนี่
อย่างม็อบเนี้ยค่ะเหมือนเป็นการรวมตัวกันของอดีตแกนนำที่มีหลายขั้วการเมืองเป็นแบบครั้งแรกเลยเนี่ยเราต้องจับตาแกนนำคนไหนไหมคะหรือว่า
ผมว่าไม่ต้องจับตาคนไหนเพราะว่า เป็นปรากฏการณ์ที่เขารวมตัวกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ คงต้องแก้กันด้วยกันนะแต่ตำรวจจะต้องรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับผมเชื่อว่าที่ถามมาว่าต้องจับตาแกนนำคนไหนไหม แกนนำแต่ละคนที่มีชื่อปรากฏอยู่ ทุกท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ คลุกคลีอยู่ในวงการการเมืองผมเชื่อว่าที่ผ่านมาในอดีต อะไรที่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นบทเรียนให้กับทุกๆคน นะครับว่าทำอย่างนี้ไป จะเกิดผลเสียแค่ไหน จะเกิดผลดี ต่อบ้านเมืองขนาดไหนผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะมีบทเรียน และทุกคนก็หวังดีกับบ้านเมืองทั้งนั้นนะครับ
การ
คงไม่ต้องไปจับตาอะไรพวกท่านนั่นแหละครับ
การข่าวมีในเรื่องของกลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามา กลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งที่จะเข้ามาตรงนี้ไหมคะหมายสนับสนุนอีกฝ่ายหนึ่งที่จะเข้ามาอาจจะมาก่อหรืออาจจะมาปะทะกันเผชิญหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเห็นกลุ่มเห็นต่างกลุ่มเห็นต่าง
ยังไม่มี ครับยังไม่มีครับ ซึ่งเราระวังเรื่องนั้นมากครับระวังเรื่องนั้นมากครับ ก็ที่บอกว่าในอดีตมันเกิดขึ้นยังไง
ความขัด
อ่าอ่า
เราคงต้องเอามาเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุเช่นนั้นครับ
ไอความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมันยังคงแบบยังมีปัญหาอยู่นะตรงนี้มันจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวในวันที่ 28 จะทำให้ม็อบรุนแรงขึ้นไหมเพราะว่าก็รัฐบาลก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้
คำถามคือความขัดแย้งระหว่างประเทศจะส่งผลต่อเรื่องนี้ยังไงใช่ไหมครับ
ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาชายแดน
ขออนุญาตพูดจากความรู้สึกตัวเองนะ จริงๆแล้วพี่น้องสื่อมวลชนพวกท่านเนี่ยท่านรู้ไหมครับว่า พวกท่านคือบุคคลที่มีความสำคัญมากในสถานการณ์เช่นนี้ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับ สองประเทศถูกไหมครับเป็นเรื่องของ การพิพาทในเรื่องดินแดน ต่อมาได้ขยายวงไปถึงเรื่องการ เปิดเผยข้อมูลต่างๆการเปิดคลิปนะครับอันนั้นคือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมมีความห่วงใยก็คือว่า ตำรวจทุกคนผม ผู้ใต้บัญชาทุกคนผมสั่งการเน้นย้ำว่า จะต้อง สนับสนุนกิจการของทหาร ภายใต้ยุทธการต่างๆการขึ้นยุทธการต้องขึ้นกับทางแม่ทัพภาคสองปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นตม.ภูธรท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เราสนับสนุนทหารอย่างเต็มที่ผมแสดงจุดยืนแล้ว แต่ขณะนี้ที่ผมบอกว่าพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะคือคนที่สำคัญ ทำไมเพราะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ย การถ่ายทอดข้อมูลข่าวสาร ที่ทำให้พวกเราเนี่ยต้องมีความเข้าใจกันนะครับในวงของพี่น้องประชาชนนะครับ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ย จะเป็นแผนการอะไรหรือใครสร้างสถานการณ์อะไรหรือปล่อยข้อมูลอะไร เราก็ว่าไปตามกฎหมายครับ แต่ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องหวั่นวิตก